สวัสดีครับมาพบกับช่องจายปนกันเมงนะครับอ่ะเมื่อกี้นะครับก็เอาดูนะ ผมอะ แมสใช่ไหมเอามาเรื่องการเผาศพแมสอีก แมส ผมได้เผาไปหนึ่งอันแล้วนะครับเผาไปเมื่อคลิปก่อนนะครับถ้าย้อนไปดูก็ไปดูกันได้นะครับการเผาศพแมสนะ ก็แมสสองอันนี้ก็ตั้งไว้ แมสสองอันนี้ตั้งไว้นะครับแล้วก็1กับ2อ่ะเนี่ย1กับ2อ่ะเผาพรุ่งนี้ อันที่3อ่ะคืออันนี้อีกอันใหม่ เผาพรุ่งเผาวันที่วันศุกร์23 กรกฎาคมนะครับ นะวันที่23นะแปลว่าเผาวันนี้พรุ่งนี้ไปเสร็จก็เผาอันนี้ต่อนะวันอื่นนะ แล้วมันยังมีอีกศพหนึ่งศพนี้ มีโลงอันเดียวเลยนะครับ อันนี้ต้องไว้หนึ่งคืนอันนี้เจียมป้ายอะไรไปเรียบร้อย แล้ว รู้สรุปว่าไม่มีโลงเนี่ยต้องไปเอามาก่อนนะครับ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแล้ว เมื่อกี้กระเป๋าผมยังอยู่เลยแล้วมันไปไหน นี่ไง อ่ะ นี่นะครับโลงนี้นะครับ โลงนี้เป็นโลงสุดท้ายแล้วนะครับมันไม่มีแล้วนะครับพอเผาถึงก็เอาใช้ใหม่นะครับ โอเคนะครับอันนี้เม็ดนี้นะครับเม็ดนี้เรายังไม่ได้ทำคลิปไอ้ที่ว่า ความอันนั้นนะเนี่ยยังอันนี้ยังไม่ทำทีนะครับมันมาเพิ่งสุดๆใหม่ๆนะครับ โอเคแมสคือว่าเราใช้แล้วนะครับ เหมือน อันนี้ถูกไหมอ่ะไม่ใช่เอาของ ถูกแล้วอันนี้แน่นอนอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กันนะครับ ไม่มีแล้วนะครับลงตอนนี้ก็ต้องเผาไปก่อน อันนี้เดี๋ยวดอกไม้ก็ใส่ไปนะครับ ใส่แค่เม็ดไปก่อน ตายวันนี้นะครับอันนี้ก็ตายวันนี้นะครับ นะเหมือนกันเลยวันนี้ ที่เดี๋ยวเราก็ต้องทำป้ายกันนะครับเนี่ย สองโลงนี้ทำแล้วสองโลงยังไม่ทำทีเกินนี้อันนี้นะครับเป็นเหมือนป้ายเทียนอะไรนะครับก็คลิปหน้าก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย